กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมโอภัควัฒน์พานุพงศ์ภูสิทธิ์ครับและตอนนี้เราอยู่กันที่ธกสสาขาพันดอนนั่นเองนะครับในสังกัดสำนักงานธกสจังหวัดอุดรธานีครับและในวันนี้ครับเราจะมาสัมภาษณ์นะครับความรู้สึกคุณลูกค้านะครับที่ได้รับรางวัลนะครับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะครับรางวัลที่สองนะครับซึ่งเป็นรางวัลใหญ่ของสำนักงานธกสจังหวัดอุดรธานีนะครับส่วนคุณลูกค้านะครับจะรู้สึกยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับฟังความรู้สึกของคุณลูกค้ากันเลยครับ
ครับ ก่อนหนึ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ คุณแม่นะครับที่ได้รางวัลที่สอง ของเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะครับ ที่จับในระดับจังหวัดของสนจ.อุดรธานีนะครับ ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับประชาชนทั่วไปเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคเป็นเงินฝากออมทรัพย์ประเภทมีรางวัลนอกจากได้ดอกเบี้ยแล้วก็ได้ชิงรางวัลนะครับระดับจังหวัดมีสองครั้งคือประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์กับต้นเดือนสิงหาคมนอกจากนั้นแล้วก็จะมีจับระดับประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณต้นเดือนธันวาคม สำหรับครั้งนี้ของธกส.สาขาพันดอนมีรางวัลที่สองนะครับรถ Mazda สองรางวัลรถจักรยานยนต์ทั้งหมดสี่คันแล้วก็สร้อยคอทองคำซึ่งก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนทั่วไปสามารถฝากเงินออมทรัพย์ทวีโชคกับธกส.ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่นะครับกับคุณลูกค้าผู้โชคดีนะครับของธกสสาขาพันดอนนั่นเองนะครับที่ได้รับรางวัลนะครับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะครับครั้งที่หนึ่งประจำปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนั่นก็คือรางวัลที่สองนะครับรถยนต์ Mazda นั่นเองนะครับซึ่งทางสำนักงานธกสจังหวัดอุดรธานีนะครับแจกทั้งหมดด้วยกันสามคันนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นหนึ่งผู้โชคดีนะครับที่ได้รับรางวัลนะครับคุณลูกค้าจะมีความรู้สึกยังไงเดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกกันเลยนะครับคุณแม่ซื้ออย่างครับ
ชื่ออ่อนสา คะเนนอกจ้า
ครับคุณแม่อยู่ตำบลใดครับ
ตำบลห้วยสำพาด
ครับผมเป็นลูกค้าเงินฝากกับธกสสาขาพันดอนมาจากปีแล้วครับ
สิบปีแล้วจ้า
สิบปีแล้วบ่ครับ
จ้า
ฝากเงินกับธกสมานี่เคยได้รับรางวัลบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคบ่ครับ
บ่เคยได้จักเทื่อค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกจ้า
โอ้โหเทื่อแรกก็ได้รางวัลใหญ่เลยแม่นบ่ครับ
จ้า
เป็นรางวัลที่สองนะครับนั่นก็คือรถเก๋งจำนวนหนึ่งคันครับและบัดนี้มือที่ฮูว่าได้รับรางวัลผู้ใดโทรมาบอกแม่ครับ
สาขาค่ะ
ครับผมมื้อนั้นรู้สึกจั่งใดครับแม่ครับ
ดีใจค่ะ
ครับผมบอกลูกบอกหลานบอกญาติพี่น้องบ่ครับ
บอกจ้า
คนในหมู่ในหมู่บ้านได้บอกบ่ครับ
ได้บอกจ้า
เขารู้สึกกันจั่งใดครับ
ดีใจนำค่ะ
ครับผมอ่าเดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงครับแม่มากับผู้ใดครับ
กับหลานสาวหลานชายจ้า
ครับผมวันที่รู้ว่าคุณยายได้รับรางวัลบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชครู้สึกยังไงครับ
ดีใจค่ะ ดีใจแทนคุณยายค่ะ
ครับผม
ก็ไม่คิดว่าคุณยายจะได้ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาแกก็ไม่เคยได้รางวัลใหญ่อย่างนี้เลยค่ะ
ครับผมบ่เคยได้รางวัลใหญ่นะครับเพิ่นบอกว่าซื้อหวยก็ยังบ่ถูกเลยนะครับแต่ว่ามื้อนี้ครับแค่ฝากเงินนะครับง่ายๆครับฝากเงินกับสมุดบัญชีเงินฝากเล่มสีแดงนะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นโชคแล้วก็ได้รับรางวัลใหญ่เหมือนกับคุณยายนั่นเองครับสุดท้ายนี้ครับอยากให้ แม่นะครับได้มีโอกาสเชิญชวนนะครับให้ลูกค้าที่ยังบ่ได้ฝากเงินกับธกสครับมาฝากเงินกับธกสครับ
จ้า เชิญทุกท่าน ไอ้ มาฝาก ไอ้ สมุดเงินฝากทวีโชคเด้อจ้า สิได้โชคดีคือยายจ้า
ครับผมและนั่นก็เป็นความรู้สึกนะครับของลูกค้านะครับที่ได้รับรางวัลบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะครับก็ใครนะครับที่อยากจะมีโชคเหมือนกับคุณแม่นะครับก็ง่ายๆครับเพียงแค่เดินเข้ามานะครับที่ธกสทุกสาขาใกล้บ้านท่านนะครับง่ายๆครับติดต่อครับขอเปิดสมุดบัญชีเงินฝากเล่มสีแดงครับฝากเงินกับธกสครับทุก สองพัน บาทครับมีสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์ในการร่วมลุ้นจับรางวัลบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะครับซึ่งหนึ่งปีจะจับด้วยกันทั้งหมดสองครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็ในระดับจังหวัดนะครับแล้วก็ในระดับประเทศนะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับคุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลนะครับเหมือนกับคุณแม่นะครับแล้วก็ครอบครัวของคุณแม่นะครับที่วันนี้ได้มีโอกาสมารับรางวัลที่สองนะครับนั่นก็คือรถเก๋ง Mazda นะครับกับสมุดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคครับ
ยิ่งออมยิ่งดี
ทวีโชคเย้